ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่ามิวเลยนะครับผม อ่ะครับผมก็พามาเล่นเกมอันโบดันซ่าโก เนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันเลยครับ เอ้าเถอะแม่ <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งแสนนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะครับผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่ายวินเฮงหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาใหม่นะครับระบบใหม่นะครับผมนะ อ่ะครับผมก็ได้ค่ายใหม่มาเล่นอีกแล้วนะครับมา ช่วงนี้กับค้าตะยากก็ไอ้พวกโบดันซ่าเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับบ่ได้ไปใส่เลย เบียร์สี่ร้อยแปดสิบมา ซื้อโบนัสที่จีหมื่นแปด ปีมาขอเห็นคุณลอยพี่น้องเลย คุณลอยตกทบ <laughs> คุณลอยตกงามๆหน่อยพี่น้องเนาะมา แตกเน้นๆอุ้ยคุณเต็มจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อภินิหารยุทธใหม่นะครับเปิดแรกจะเฝ้าสุดเกลือ โอ้โห เฮ้ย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  มันบ่ใช่แล้วแบบนี้มันบ่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยสวยสวยคุณลอยคุณลอยคุณลอย โอ้ได้อยู่ คุณสีพี่น้องเอ้ย กับข้าวครับกับข้าว โอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับ เปิดแรกก็ซดเกลือไปหนึ่งทีนะครับหน้ามืดไปหนึ่งที ไปอีกต่อครับผม อย่าเฝ้าซดเกลือเมีย สวย เปิดแรกก็สำลักเกลือไปแล้วครับผมรอบนึงอะ เปิดสองอย่าเฝ้าเมีย เอาเอาเอา สวยสวยสวยคุณลอยคุณลอย คุณลอยโอ้ ก็แตกเปาะเปียเปาะเปียจังสี่แหละครับพี่น้องเอ้ย มันแตกบึ้มเลยเพียงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวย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 ขบวนตอนนั้น โอ้ แตกบึ้มเลยเพียงเนี่ย แตกยังปอเปียปอเปียอยู่นี่ คุณลอยคุณลอยคุณลอย คุณลอยคุณลอย คุณลอยตกตุ๊บ คุณลอยขอคุณลอยได้ไหมเอ่ยเอาได้อยู่นะครับพันหก พันหกคูณสิบหกก็ไอ้ก็สิครับผมกับข้าวครับกับข้าว สวยคุณได้ใช้คูณสิบอยู่นะครับ สวยคูณร้อยคูณร้อย คูณร้อยตกทุบคูณร้อยคูณร้อยไม่เอา คูณร้อยคูณร้อย คูณร้อย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อ่ะคูณสิบสี่กันไปเพิ่มสิครับผม กับข้าวครับกับข้าวเอาแตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม่นี่ เออพอได้สดแบบหอมหอมหอมจักทีนะเว้ยเนาะ เปิดแรกก็สดเกลือสำลักเกลือแหละครับผม <laughs> มา อภินิหารยูทใหม่ จัดหนักจัดเต็มมันเนี่ย สวยไหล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 โอ้ย แตกเพาะแพะเพาะแพะ <laughs> แตกเพราะหนาลำคาญมันเนี่ยไปดอกเลยแตกเพาะแพะเพาะแพะเนี่ยมันต้องบึ้มบนระเบิดนั่นนะ ภาพที่อยากเห็นคือแตกดังบึ้ม เห็นบ่เวลามันแตกกับพี่น้องดังบึ้ม แตกสะเทือนบ้านสะเทือนเมียง แตกลั่นบ้านเขาเอิ้น
Nice.
คุณลอยคุณลอย โอ้ หอมหอมหอมไปหนึ่งทีเอา เริ่มได้หอมหอมหอมแล้วครับผม โบดันซ่าโกนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นนะครับผมนะเวลามันแตกมันก็แตกโหดดีนะครับ ทุนหนาๆเนี่ยไล่ซื้อโบนัสเอาเลยนะครับ ที่เหลือผมก็เล่นสไตล์นี้เลย ทุนหนาๆผมไล่ซื้อโบนัสอย่างเดียวเลยนะครับผมนะ มา ไปต่อครับผม บางทีก็ขี้ค้านปั่นนะครับผมนะ ยีก็มาหัวก็ซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวเลยครับผมซื้อจนกระเป๋าขาดอ่ะ เฮ้ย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  สวยขบวนตอนนั้นมา โอ้ยอยู่ใส่เนาะคุณลอยใครเนี่ยเนาะ สวยขบวนตอนนี้มา สวยงามมีต่อมีเตียนไม่เอ่ยสวยคุณลอยคุณลอย ตกตุ๊บ ไม่เพิ่มตัวคูณนะครับ หอมหอมหอมไปหนึ่งที เฮ้ย ไปเบียดสามร้อยหกสิบครับผม เบียดสี่ร้อยแปดสิบไม่แตกเลยนะครับแตกไม้เดียวลอกนั้นก็ไม่แตกเลยนะครับผมนะมิดซีรีส์นะครับผมนะ หืม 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 เฮ้ย เฮ้ยเบาได้เบา เออคอมโบตอนนี้เนี้ย งานงอกแล้วครับพี่น้อง เอ้ยอภิมหาเกลือก็เกาอีกบัดนี้ ไป กดขิมกดหัวไปครับผม สเพียมีลูกคำว่าเหลือจะเชื่อเข้านะครับผมนะอู้เกือบแล้วพี่น้องเลย ตุ๊บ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  ตุ๊บอีกตัวเดียวตุ๊บ ตุ๊บ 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 ตัวเดียวตุ๊บ ตุ๊บลงมา ตุ๊บลงมาตัวเดียว โอ้โห เมียมึงเอ้ยรุ่นตั้งหลายช็อตมาเข่านะครับผมนะ คำว่าเหลือจะเชื่อ ถ้าเข่าโบนัสก็ได้เล่น ที่ห้าหมื่นสี่นะครับ โอ้เกมนี้มันต้องเบ็ดเอาเองนะครับผมนะผมว่า คำว่าเหลือจะเชื่อนะครับเกือบแล้วนะครับเมื่อกี้นี้นะครับผมนะ อภินิหารหลวงปู่โดเรมอนนะครับสงสัยพลังจะไม่ถึงนะครับผมนะ ต้องไปบวกกับพลังไอ้หลวงปู่อุลตร้าแมนของค่อยซะครับ พลังคูณสองอ่ะ อาจบ่เนี่ยเด้อซื้อโบนัสบ่แตกบิดๆไปนี่เข้าโบนัสแตกแสนเสือเลย เฮ็ดจังไหนข่อยได้แสนนึงข่อยคืนบาทที่นี่ อภินิหารยูดไม่มาหอดกะลินข่อยเลยนะครับผมนะสำลักเกลือไปหนึ่งทีนะครับ <laughs> เฮ้ย เรียนไปก็ถอนหายใจไปนะครับ คำว่าเหลือจะเชื่อคำว่าเหลือจะเชื่อ อ้าวคอมโบดีเท่าไหร่ครับผมนะ <laughs> เบียดเอาเองก็แตกดีอยู่นะครับดูแล้วก็ได้ ก็พอเล่นได้อยู่ครับผม ค่อยๆเบียดไปเรื่อยๆนะครับ ตุ๊บลงไม้ข่อยนะนะ scatter สี่ตัวหนึ่งเมีย มาแล้วนะหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมาสองแล้วนะโอ้ยหน่อย มาได้มีความหวังนะครับ เรียบร้อยครับผมหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับสำหรับเกมอันโบดันซ่าโกนะครับก็โดนไปซะนะครับหน้ามืดเลยนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็เบิดดักตามระเบียบนะครับก็ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายวินเฮงหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาใหม่ระบบใหม่เลยนะครับผมนะส่วนผมก็โดนไปแล้วหนึ่งแสนนะครับสำลักเกลือไปหนึ่งทีนะครับไปครับผมเบิดดักแล้วก็ไปหาเหรียญแนวใหม่กันส่วนตัวนะครับผมนะบ๊ายบายครับมุ้ยแยกย้ายครับผม